สวัสดีและต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์จาก Optima ของทางเรานะคะ โดยในคลิปนี้เราจะมาแนะนำโปรโมชั่นจักรยานเสือหมอบเด็ก รุ่น Apollo ยี่สิบสี่ กันค่ะ จักรยานเสือหมอบที่ออกแบบมาให้กับน้องๆวัย เจ็ดถึงสิบสอง ปี ให้ออกกำลังกายได้อย่างจริงจังมากขึ้น แล้วก็สนุกยิ่งขึ้นด้วยค่ะ อย่างที่ได้กล่าวไปตอนต้นว่าจักรยานเสือหมอบ Optima รุ่น Apollo ผลิตมาเพื่อยกระดับการออกกำลังกายของน้องๆนักกีฬารุ่นจิ๋วที่สามารถนำไปใช้แข่งขันในทวิ หรือไตรกีฬาได้ และเพื่อการสนับสนุนให้กับน้องๆ หรือเด็กๆหันมาออกกำลังกายมากขึ้น เราจึงขอมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษกับของแถม สาม อย่าง มูลค่ามากกว่า สามพัน บาทให้กับน้องๆค่ะสำหรับของแถมทั้ง สาม อย่างประกอบไปด้วย กระติกน้ำและขากระติกจากทาง Optima มูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท และสุดพิเศษกับชุดไตรกีฬา Optima Junior ไตร by Steltor มูลค่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ที่น้องๆ สามารถเลือกขนาดชุดได้ตามต้องการ โดยของแถมทั้ง สาม อย่างจะถูกส่งตรงถึงบ้าน จากทาง Optima สำนักงานใหญ่ของเรา ผ่านการลงทะเบียนตามช่องทางออนไลน์ที่เรากำหนดไว้ค่ะ ดังนั้นเราจะมาแนะนำขั้นตอนการลงทะเบียน และการนำรหัสมากรอกเพื่อแลกรับของแถมกันค่ะ หนึ่ง รหัสอยู่ที่ไหน สำหรับรหัสนั้นจะอยู่ในแผ่นพับที่บรรจุในซองซิป และถูกติดตั้งอยู่บริเวณด้านบนของตัวถังในลักษณะแบบนี้นะคะ ดังนั้นหากท่านเห็นซองซิปดังกล่าว อย่าตัดหรือเผลอทิ้งไปนะคะ เพราะจะทำให้เสียสิทธิ์ของแถมทันที เมื่อเปิดแผ่นพับขึ้นมาก็จะเห็น คิว อาร์ Code สำหรับสแกนเข้าไปที่หน้าฟอร์มเพื่อลงทะเบียน และรหัสแลกรับของจักรยานคันนั้นๆ ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษและตัวเลขแบบสุ่มจำนวน แปด หลัก ซึ่งแต่ละคันจะมีรหัสที่ไม่ซ้ำกันค่ะ สอง ขั้นตอน เริ่มต้นจากการสแกน คิว อาร์ Code จากทางโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ลิงก์จะพาท่านไปที่หน้ากรอกแบบฟอร์ม กรอกข้อมูลส่วนตัวของท่านและนำรหัส แปด หลักมากรอกในช่องนี้ กรุณาตรวจสอบรหัสให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อป้องกันการเสียสิทธิ์ของแถมค่ะ จุดที่สำคัญที่สุดคือการเลือกขนาดชุดไตรกีฬา เราได้แนบตารางขนาดชุดไว้ ท่านกรุณาวัดขนาดตามความเป็นจริง และเลือกไซส์ด้วยตัวท่านเอง โดยทางเราขอสงวนสิทธิ์ในการส่งเพื่อลองขนาด หรือการส่งไปกลับเพื่อเปลี่ยนไซส์นะคะ ดังนั้นกรุณาตรวจทานให้แน่ใจก่อนส่งแบบฟอร์มค่ะ หลังจากนั้นกรอกข้อมูลส่วนอื่นๆให้ครบถ้วน ในช่องสุดท้ายของฟอร์ม จะขอให้ท่านแนบรูปถ่ายของน้อง คู่กับจักรยาน ซึ่งในส่วนนี้เพื่อให้เราสามารถตรวจทานได้ว่าท่านจะได้รับชุดไตรกีฬาที่ใกล้เคียงและตรงไซส์ที่สุดค่ะ เมื่อกรอกครบถ้วนแล้วกดส่งแบบฟอร์ม ทางเราจะจัดส่งของแถมทั้ง สาม อย่างตรงถึงบ้านท่านโดยเร็วที่สุดค่ะ